คืนนี้ ข้าจะยกทัพปล้นค่ายหงสาวดี ขอให้พวกเจ้าทุกคนจำไว้ หากผู้ใด ได้หัวไอ้พวกหงสาวดีกลับมา ข้าจะบำเหน็จรางวัลให้อย่างงาม หากแม้ไม่ได้ ก็ขอให้ต่อตีจนกว่าจะได้หัวพวกมัน หลังจากนั้น ข้าจะเผาค่ายพวกมันให้สิ้น พวกเจ้าทุกคนรับปากข้าได้หรือไม่ว่า จะต่อตีให้สุดความสามารถ
เดี๋ยวสังฆทัต
พระนเรศวรทรงนำรีพลทหารกล้าออกปล้นค่ายของหงสาวดีหลายครั้งทรงเผาค่ายหงสาวดีที่อยู่รอบๆพระนครแล้วทรงทำการปล้นค่ายหลวงหงสาวดีโดยทรงฆ่าพระแสงดาบปีนค่ายอย่างมิทรงหวั่นกลัวข้าศึกแม้แต่น้อยต่อมาภายหลังดาบนั้นเรียกว่าพระแสงดาบคาบค่าย
ราชสังคำ ผู้ใดมันนำรีบผลมาบุกค่ายเราอะ พระองค์ดำพระเจ้าค่ะ องค์ดำ ไอ้องค์ดำ ราชสังคำ นำทหารทั้งหมดไปสู้มัน ท่านเจ้าค่ะ ดำ ข้าจะเป็นศัตรูกับแกตลอดไป
เป็นคนใดโดนเยี่ยงดาบถูกแช่งสาปกดขี่ บน จอมกล้าแกร่งกลายเป็นจอมพล เป็นจอมพลจากกรพรรดิเกรียงไกร ปวงเทพเป็นพยานพระเจ้าหงสาประพฤติพานคิดทำร้ายเราสืบแต่วันนี้ไปอโยธยากับหงสามิได้เป็นปัตตภีเดียวกันขาดกันแต่บัดนี้ชั่วกาลปวสาน